สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทน คณะกรรมการสภานักเรียนของโรงเรียนบ้านอะลาง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลการขับเคลื่อนข้อคิดเห็นของสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
รักโรงเรียน รักเพื่อน รักน้อง ผ่านโครงการจิตอาสาประชาธิปไตย
เป็นโครงการที่ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีจิตอาสา การดูแลบริเวณพื้นที่ทำความสะอาด และรายงานผล
กิจกรรมหน้าเสาธง ได้แก่ เคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ น้องเคารพพี่ ศิษย์เคารพครู ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วันละคำ กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ดูแลน้อง
พี่ กิจกรรมตรวจสุขภาพและสุขอนามัย จากการที่ได้รับมอบหมายให้ตรวจฟัน ปรากฏว่า กิจกรรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร กิจกรรมการรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก คลินิกเสมารักษ์
กิจกรรมเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน
บัดดีสอง
และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆในโรงเรียน ทำความสะอาดช่วยน้อง เก็บขยะช่วยน้อง คอยตักเตือนน้องๆค่ะ
จากผลการดำเนินกิจกรรม ส่งผลให้นักเรียนในโรงเรียนมีจิตอาสา มีระเบียบวินัย และมีความเป็นประชาธิปไตย
พวกเราตัวแทนคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนบ้านอะลาง ขอขอบคุณค่ะ